มาตามทาง ก็เจอแจ็คพอต
ตีห้า <laughs> ตีห้าตอนยกก็ยี่สิบโลสามสิบโลนะ
โอ้โหยมันส่วนมากเป็นปลา
ปลาสร้อยอย่างนี้แหละ
ปลาสร้อยนี่แหละ โดยส่วนใหญ่เลย
เนี่ยกับกระแป๋งนี่ไม่พอใส่ครับมาเช้ามาเช้าแบกขึ้นมานะพวกจอดรถดูก็บอกขอร้องให้ไปจอดข้างล่างเออรถยนต์นะ
อืม เออ เออเออเออ
รถมันจะชนเอา
เออ
ใช่ที่ผายถ้าชนเฉียวกันเราอีก
ใช่
ดูเพราะดูปลาตะลุงนี่แกไม่ใช่แกก็มาตรงนี้เด็ตรงหน้ารถอีนั่นเนี่ยมันจะโถมมันอ่ะ
นี่แหละ ไม่ได้มันเดินไกล
ตาแม่น้ำนี่แม่น้ำชื่ออะไร
มันนี่ไม่ใช่แม่น้ำเป็นคลองบุษบง
นี่คืออะไร ปสบง
อ่า
คลองจ้อยแม่น้ำนั่น
อ่า
แม่น้ำนั่นไงใช่ไหม
แม่เอะของบุษบง เปิดไปจะลงแม่น้ำแม่น้ำน่านแล้วแม่น้ำอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
อ่าแม่น้ำน่าน
โอเค ขอบคุณคุณตาครับสวัสดีครับเออโบราณว่า
ครับผมสวัสดีครับ
ขยันก็มีกิน
อืม
นี่คืออะไรอ่ะ เรียกแห
แห
โอ้โห
เอามาปลดไปหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วใช่ เดินไม่ทัน
ไปรถทุ่งทั่วท่าหมดเนาะ
โอ้
มันหมดแล้วอ่ะ
เดินเมื่อกี้รถไฟอ่ะเกือบเอาไปกินน่ะ
นั่นก็เดินไปสิ
แต่ว่ามองก่อนก็เลยเออ เห็นพอดีไปไปไปเขาเรียกอะไรทอดที่ไหนมา
ในคลองนะครับ
ของเราเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้ส่วนมากเป็นปลาอะไรอะครับ
นี่อาปลาสร้อยเนี่ย
อือหือแล้วมันเอาไปทำยังไงกินได้อะ
สับปลาเห็ด แกงสับนก
อืม อืม
ใส่เกลือ
อือฮึ
แบะใส่เกลือแหมสี่ตัวยี่สิบบาทนะ
เหรอ
โอ้
เฮ้ย
สี่จริงจริงๆสี่ตัวเขาซื้อไปโลยี่ห้านะขายแค่โลยี่ห้านะเขาเอาไปผ่าหัวแบะใส่เกลือแช่น้ำเกลือ
โอ้ย อืม
เขาขายสี่ตัว บางเจ้าก็ห้าตัว
โอ้
ยี่สิบบาท เขาได้กำไรบาทไอ้โห เราทอดเป็นตะตาย
อืม เนื้อนี่มันจะไปทางไหน รสชาติรสชาติ
อ้าวก็เราเราจะกินเค็ม
ครับ
เราก็ใส่เค็ม เราจะกินแค่ไม่แบบไม่เค็มเราก็ต้องใส่พอประมาณใส่แค่เค็มรสดีอย่างนั้นหรือก็ไป
ครับ อืม ครับ
เออเดี๋ยว
นี่
อร่อย
ทอดดีเช้าเย็นหรือว่าเวลาไหนเนี่ย
อ๋อผมเหรอผมทอด
ครับ
บางทีก็ยาวยันกลางคืนไปเรื่อยเปื่อย
มันชุ่มเหรอตอนกลางคืนอ่ะ
กลางคืนก็เป็นปลาอีกอย่าง
ปลาอะไรประเภท
ปลากด
อืม ไอตัวด้วยแหนี่นะ
นั่นแล้ว
แหนี่ถักเองหรือซื้อมา
ซื้อเนี่ยซื้อ
เท่าไหร่ฮะ
ซื้อจากไอ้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 อะไรนู่นพงลังนกพงลังดำอ่ะ
แถวจังหวัดอะไรศรีสะเกษ
อืมใต้ชัยนาทไปเนี่ย
อ๋อ อ้าวโอ้โห มันไกลจากพิจิตรเลยนะ
โอ้โห มันแหทางนู้นมันแหติดปลาดี
อ๋อ ติดปลาดีนี่เงื่อนไขของแหจะเป็นยังไงตาที
ไม่ใช่ตาถี่เขาวางเขาวางลูกแหไม่เหมือนกันแล้วก็ขึ้นเผาไม่เหมือนกันงี้ไง
มันยังไงดี ไหนชี้เผากับลูกแหหน่อยอะตาเออ
นี่เผาอันนี้เผา
อ๋อนี่เผา
อ่าอันนี้ลูกแหเนี่ยเขาขึ้นเขาวางสามเลียด
เออ
แล้วเผาเขาไอ้นั่นนะ ขึ้นสี่ลงสี่แปดสิบ
อืม
นี่เขาเรียกแปดสิบเผาแปดสิบ
ดูยังไงแปดสิบตา
ก็เนี่ยศอกหยิบเนี่ยศอกหยิบเขาเรียกศอกหยิบ
อืม อ๋อศอกหยิบ
อ่า
แปดสิบศอกหยิบ
อ่า
แปดสิบเท่ากับหนึ่งศอกหยิบ
นั่นแหละ
โอ
ขึ้นลงแปดสิบ
้ โอ
สี่สิบ
้
สี่สิบ
อืม
โอ้โห ก็มาจนเลาะเสร็จไปแล้วอะ
ใช่อะสิพรุ่งนี้เจอกันใหม่
อืม โอเค
ขอบคุณครับตาชื่ออะไร
ตาบำรุง
ตาบำรุง โอเค
นั่นแหละหากินทอดแหอย่างเดียว
ครับ ขอบคุณมากครับคุณตา
อ่า ทอดแห
กับซาเล้งคู่ใจเนาะ
นั่นแหละนี่แหละ
เป็นยังไงล่ะ แหล่งธรรมชาติมีแต่เงินทองพ่อดาราหวงเนื้อหวงตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เจอเลยนะ นี่แหละครับเซียนโชคนะครับแต่ไม่ค่อยพูดพูดน้อย